ค่ะกราบนมัสการพระอาจารย์ธวัชชัย Dhammadipo พระอาจารย์สุรพจน์ สัทธาธิโกค่ะ อนุโมทนาบุญกับอาม่ากับคุณโจคุณจีนแล้วก็ทุกๆคนนะคะ ก็อนุโมทนากับน้องเจี๊ยบด้วยนะคะ เขาบอกว่าเออเห็น เห็นคู่นี้แล้วนึกถึงคู่พี่ตาต้องนิมนต์หลวงพ่อมา <laughs> เราก็เลยเอ๊ะพี่หน้าวันนี้กระแสมาจากไหนนะ งานเราก็ยุ่งยุ่งนะ แต่เราก็ทิ้งงานมาเลย <laughs> ค่ะ ที่อนุโมทนาเพราะว่าจริงๆอ่ะเจี๊ยบเขาก็คงจะเห็นประโยชน์ แล้วก็เห็นการเปลี่ยนแปลงที่ ที่บริษัทตาเนี่ยประมาณ สิบกว่าปีแล้วค่ะ สิบ สิบห้าปีนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้เราก็ไม่ได้ ไม่ได้เป็น เอ่อ ไม่ได้จะใช้ ใช้คำว่าไม่ได้สุขสงบอย่างนี้นะคะ สมัยก่อนเนี้ยมีเรื่องวุ่นวายเยอะ สมัยนี้ก็มีเรื่องวุ่นวายเยอะ แต่ว่าข้างในมันสงบ มันก็เลยเหมือนเรื่องวุ่นวายข้างนอก มันก็เลยไม่กระทบกับเรา เพราะว่า เพราะเราฝึกจิตนี่แหละค่ะ เพราะว่าเรื่องราวข้างนอกเนี่ย ไม่ว่าเราจะทำธุรกิจดีแค่ไหน รุ่งเรืองแค่ไหนนะคะ เรื่องมันก็ไม่จบอยู่ดีอะค่ะ พอจบงานนี้ยิ่งเราอยู่สายผลิตอย่างเงี้ยจะเห็นชัดนะคะ จบงานนี้เราก็ต้องหาเรื่องมีงานใหม่ใช่ไหมคะ ไม่มีงานก็ไม่ได้อีกนะคะ โลกภายนอกเราก็ต้องมีปัจจัยมี การดูแลคนทั้งในครอบครัวทั้งในธุรกิจ แต่ว่ามันก็จะมีปัญหาต่างๆวุ่นวายมาตลอด ทีนี้ถ้าเราบอกว่าเอออยู่ในโลกมันก็ต้องทำงานก็ถูกอะค่ะ ต้องทำงาน แต่ว่าถ้าเราจะทำงานอย่างคนมีบุญน่ะ เราจะทำยังไงนะคะ ก็คือทำงานแล้วอะเรามีความสุขข้างในเราได้ไหม ถึงแม้โลกข้างนอกมันจะเรียกว่ามีปัญหา มีเรื่องต่างๆเกิดขึ้นเยอะแยะ ลูกค้าพูดเรื่องอะไร หัวหน้าพูดเรื่องอะไร เจ้าของเขาอาจจะมา เอ่อ ให้คำแนะนำหรือว่าตักเตือนเราเรื่องอะไรเนี่ย หรือว่าปัญหาต่างๆในครอบครัวเราเองมันเกิดขึ้นเนี่ย มันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วค่ะ จนว่า จนเราจากโลกนี้ไปเรื่องพวกเนี้ยมันก็ยังอยู่ในโลกใบนี้ ฉะนั้นถ้าเราอยากจะใช้ชีวิตเนี้ยให้มันมีความสุข เราจะใช้ยังไง เพราะว่าไม่ทำงานก็ไม่ได้ หนีจากครอบครัวก็ไม่ได้ หนีจากงานก็ไม่ได้ เพราะว่าจริงๆแล้วอะ เราอะหนีตัวเองไม่ได้นะคะทีนี้เราจะอยู่ยังไงให้สุขให้สงบได้เรื่อยๆ ท่ามกลางเรื่องราวที่เราหนีไม่ได้ ก็คือ อยู่กับจิตภายใน ด้วยร่างกายที่เราอยู่กับโลกภายนอกนี่แหละค่ะ คือเราอาจจะพูดคุยทำงาน แต่ว่าเราประคองจิตไว้ข้างใน เมื่อกี้ที่หลวงพ่อสอนให้เราส่งกระแสอย่างเงี้ย ไม่ใช่ว่าเราจะต้องปฏิบัติเวลาทำงานเราจะทิ้งเครื่องไม้เครื่องมือแล้วมาส่งกระแส ไม่ ไม่ ไม่ใช่นะคะ อันเนี้ยให้พิสูจน์เหมือนเป็นวิทยาศาสตร์แล้วนะคะว่าที่เขาบอกว่าอ๋อจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวเนี่ยแสดงว่าจิตเขาต้องมีกำลังเยอะเขาถึงได้เป็นนาย เราเราบางทีเราเราพูดว่าเอ๊ะแล้วยังไงล่ะถึงเรียกว่าเป็นนาย ก็เพราะเขาเขาทำให้เรารู้สึกดีก็ได้ทำให้เรารู้สึกท้อแท้ก็ได้ไงคะบางทีร่างกายเราแข็งแรงนะแต่ว่าจิตเรามันขุ่นมัว เราก็รู้สึกว่าวันนี้มันไม่มีแรงเลยไม่อยากไปทำงานแต่ถ้าวันนี้จิตเราผ่องใสดีอ่ะต่อให้ร่างกายเราเหมือนอ่อนล้าแต่เรารู้สึกเราฮึกเหิมเราอยากทำงานก็แสดงว่าจิตน่ะเป็นนายจริงๆ ทีนี้พอจิตเป็นนายอ่ะเราต้องแล้วเราอยากให้เขาสั่งงานเราอ่ะในสิ่งที่ดีในสิ่งที่เราทำแล้วมีประโยชน์ทั้งต่อส่วนรวมทั้งต่อครอบครัวและต่อตัวเองด้วยอ่ะเราก็ต้องฝึกเขาเหมือนเราฝึกร่างกายใช่ไหมคะเหมือนน้องจินบอกว่าหนูไปออกกำลังกายมาอย่างเงี้ย คือเราร่างกายเนี่ย เป็นไม่ได้เป็นนายด้วยซ้ำจิตเป็นนายเรายังดูแลเลยนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะก็เป็นสิ่งที่ดีมากที่เราได้มาดูแลนาย คือนายที่เป็นแบบนายสูงสุดในชีวิตเราเลยก็คือจิต เพราะว่าอย่างที่เมื่อกี้บอกว่าต่อให้เราวันนี้ร่างกายอ่อนแรงแต่ว่าจิตเราแข็งแรงเนี่ยเรารู้สึกมันเหมือนมันมีความสุขอะค่ะมันมีพลังเราก็อยากทำเรื่องดีๆทั้งนั้นพูดเราก็อยากจะพูดเรื่องดีๆนะคะเวลาใครทำให้เราโกรธนิดหน่อยหรือว่ามีความขัดแย้งกันเนี่ยเราก็เหมือนให้อภัยได้เวลาเราให้อภัยอะค่ะเราก็เป็นสุขแล้ว ให้อภัยเนี่ยก็เหมือนเราได้ทำบุญแล้วนะคะเพราะว่ามันเหมือนกับเอ่อเราได้เอา เราทำให้เขาสบายใจและเราก็สบายใจก่อนด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะอยู่กับ คนที่เขาพูดยังไงก็ได้อยู่กับเรื่องราวยังไงก็ได้โดยที่เรายังรักษาความสุขเราไว้ได้อันนี้เราเรียกว่าใช้ชีวิตอย่างผู้มีบุญ คือเราไม่ต้องหนีชีวิตนะคะแต่ว่าเราใช้ชีวิตอย่างผู้มีบุญแบบง่ายๆอย่างเงี้ยแหละค่ะคือแต่ก่อนเนี้ย ช่วงที่ เอ่อเริ่มทำงานเริ่ม เอ่อเริ่มแต่งงานกันเนี่ยค่ะก็มีปัญหาเรื่องราวเยอะแยะนะคะ เราก็ไปหาธรรมะเนาะแต่ว่าธรรมะแต่ก่อนเนี้ยเราก็ได้ยินแต่เรื่องฝึกสมาธิใช่ไหมเขาก็จะให้เรานั่งหลับตา สูดลมหายใจตามลมหายใจอะไรแบบนี้ค่ะซึ่งเราก็รู้สึกว่าทำไมมันทรมานกว่าเดิมทำไมความคิดมันขึ้นมาเยอะแยะกว่าเดิมอย่างเงี้ยแต่เราก็ยังไม่รู้วิธีอื่นเพราะว่าการให้คำอธิบายแล้วก็ เอ่อทฤษฎีต่างๆอ่ะมันเยอะและเขียนหลากหลายเราก็นักอ่านเราก็อ่านเขามีที่ไหนให้ไปปฏิบัติบ้างเราก็ไป แต่ว่าวิธีการนะคะที่ไม่ใช่แค่ทฤษฎีวิธีการเข้าถึงจิตเนี่ย ที่เป็นคำเดียวที่พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่าธรรมะทั้งหลายทั้งปวงรวมลงที่จิตเนี่ย ก็เพิ่งได้พบคำเอ่อเอ่อเรียกว่าวิธีการที่แท้จริงเนี่ยเข้าถึงเนี่ยก็คือจากที่หลวงพ่อหลวงลุงนะคะท่านเมตตามา ให้เราพบวิธีการไม่ใช่จะสังเกตว่าท่านไม่ได้บรรยายเยอะแต่ท่านบอกว่าเอาลองฝึกดูลองปฏิบัติทีนี้พอเราปฏิบัติแล้วมันเข้าถึงได้เลยมันง่ายๆอย่างเงี้ย เอ่อประเด็นก็คือว่าเราจะทำต่อไหมนะคะคือด้วยความที่เรื่องราวที่พี่เจอมันอาจจะเยอะมันเลยเหมือนกับในเมื่อเรื่องอื่นช่วยเราไม่ได้ธรรมะที่ไปนั่งหลับตาก็ช่วยเราไม่ได้อย่างเงี้ย งั้นเราก็ลองดูแล้วกัน คือการฝึกจิตเนี่ยมันง่ายเกิน มันต้องฮึดเยอะหน่อยเพราะว่าพอมันง่ายเราจะประมาทเราจะรู้สึกว่า เอ้ยเดี๋ยวค่อยทำก็ได้ แล้วบางคนพอเดี๋ยวค่อยทำไปนานๆพอถามว่าทำหรือยังเขาจะบอกคล้ายๆกันเลยไม่มีเวลาเลยงานยุ่งทั้งๆที่เราบอกว่าฝึกจิตเนี่ยคือฝึกข้างในนะ คืออยู่ที่ไหนเหมือนพี่ถือไมค์พูดอยู่เนี่ยข้างในก็ฝึกไปเรื่อยๆ ตอนนั่งทานข้าวข้างในก็ฝึกไปเรื่อยๆเพราะว่ามันไม่ต้องใช้ท่าทางเมื่อกี้ที่เราทำท่าทางคือเราพิสูจน์ว่า จิตนะมีกำลังจริงๆเราจะได้รู้อ๋อจิตเป็นนายจิตเขามีกำลังจริงๆสื่อสารถึงกันก็ได้เหมือนที่น้องๆเมื่อกี้บอกว่าโอ้เพื่อนเหมือนส่งพลังให้เลยอย่างเงี้ยค่ะ บางทีเนี่ย การที่เราพูดกันเยอะๆอ่ะมันใช้เหตุผลทางโลกเหตุผลของความคิดเนี่ยเยอะ ความคิดของแต่ละคนมันมีประสบการณ์มีสถานการณ์ที่ต่างกัน ต่างคนก็บอกว่าเหตุผลตัวเองถูกมันก็เลยเกิดข้อขัดแย้งบางทีคนรักกันเยอะ ก็ยิ่งมีข้อขัดแย้งเยอะเพราะว่าก็พยายามจะเอาเหตุผลมาอธิบายด้วยความหวังดี ไอ้ความหวังดีเนี่ยแหละค่ะที่ทำให้คนเราทะเลาะกันเยอะ เพราะฉะนั้นวันนี้ในในบ้านตานะตาอยู่กันอย่างอยู่กันอย่างไม่มีพ่อไม่มีแม่ไม่มีลูกนะคะอยู่กันแบบกัลยาณมิตรคือเราจะสนทนาธรรมกันมากกว่าที่จะ มาคุยกันแบบแต่ก่อนเพราะว่าเราก็ทดลองมาเยอะแล้วหลายปีแล้วที่แบบ อันนี้มันดีทำไมมันดีฉันหวังดีอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต่างคนต่างหวังดีแต่ว่า บางทีจังหวะมันไม่ใช่นะคะของบางอย่างเนี่ยเราให้เร็วเกินไปของบางอย่างก็ช้าเกินไปของบางอย่างถูกใจเราไม่ถูกใจเขา เราไม่สามารถเดาถูกเลยว่าจังหวะไหน ของสิ่งไหนเวลาไหนที่มันจะทำให้ทุกฝ่ายเนี่ยรู้สึกดีและรู้สึกสบายใจ แต่ถ้าถ้าเรา เอ่อมีความหวังดีแต่เราไม่ได้คาดหวังในความหวังดีนั้น แต่เราก็ดูแลแล้วก็ให้ความ ดูแลแล้วก็ให้คำแนะนำแต่เขาจะใช้หรือไม่ใช้เนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าบังคับไม่ได้เพราะว่าถ้าเราบังคับได้เนี่ยเหมือนเราเป็นนายเราก็ต้องบอกลูกน้องได้ทุกคนเราเป็นพ่อแม่เราก็ต้องสั่งลูกได้แต่ทำไมบางทีเขาก็ทำบางทีเขาก็ไม่ทำ ไม่ใช่ว่าเขารู้หรือไม่รู้ไม่ใช่ว่าเขาฟังเราไม่รู้เรื่องแต่ว่า กระแสเราอ่ะมันไม่ได้เหมือนที่เมื่อกี้ โจบอกว่าทำไมต้นโพไปนอนกับอาม่าแล้วเหมือนแบบชอบนอนใช่ไหมคืออาม่าอาจจะไม่ได้พูดแต่จริงๆอาม่าเขาพูดคงไม่พูดทันสมัยเท่าโจอยู่แล้วเนอะ <laughs> แต่ว่ากระแสมันมันกระแสเนี่ยมันมีกำลังจริงๆก็คือจิตข้างในของอาม่าเหมือนกับว่ามีแต่แบบเอออยากให้หลานแบบ มีความสุขโชคดีอะไรอย่างเงี้ยถึงบางทีจะพูดหรือไม่พูดเนี่ยแต่กระแสมันไปแล้วกระแสเนี่ยมันไม่มีคำอธิบายแต่ว่ามันเป็นความจริงข้างในของเราอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นบางทีเราอาจจะไม่ต้องพูดกันเยอะก็ได้แต่ว่าใช้กระแสข้างในที่จากจิตที่ฝึกดีแล้วเนี่ยที่เราแบบฝึกกันบ่อยๆนะคะ ทีนี้ใหม่ๆเนี่ยพี่ก็ไม่ได้ว่าทำได้นะแต่ว่า ไม่ใช่ว่าทำได้ต่อเนื่องแต่ทำได้ตั้งแต่ เอ่อไม่กี่นาทีแรกที่หลวงพ่อสอนนี่แหละแต่ว่าช่วงนั้นน่ะเราก็ติดว่าเราอะเก่งแล้วไงเราเพราะว่าเราอ่านหนังสือธรรมะมาเยอะ <laughs> เราไปปฏิบัติมาเยอะเราก็รู้สึกว่าหลวงพ่อสอนง่ายเกินไปเราเรียนมายากกว่านี้อีกดีกว่านี้อีกเนี่ยเราก็เลยเหมือนกับรู้สึกว่า มันไม่น้อมไปเต็มที่อ่ะมันก็รู้สึกนะว่าดีแต่มันไม่ไปเต็มที่มันก็ยังเผลออยู่ว่า เพราะมันมันยังไม่ค่อยได้ปฏิบัติไงคะมันก็เลยยังเห็นไม่ชัด แต่ว่าพอเราไม่ค่อยปฏิบัติเราก็กลับมาเจอเรื่องราวทางโลกมันก็ทุกข์อีก เราก็ทีนี้ด้วยความที่ ช่วงนั้นเนี่ยเหมือนกับคุณสุกเกษมเนี่ยเขาก็ตั้งมั่นในการที่เอาธรรมะมาให้ทั้งบริษัททั้งครอบครัวก็นิมนต์หลวงพ่อมาตลอด เราก็นิมนต์มาเราก็ฟังนะคะ แล้วมันก็ความทุกข์มันก็ยังมีอยู่ไม่ใช่ว่าหลวงพ่อสอนไม่ดีนะคะแต่เราอะไม่ได้ปฏิบัติต่อเนื่อง ตอนที่สอนก็ได้ทุกคนเหมือนเมื่อกี้เราก็รู้สึกกันทุกคนแต่ว่าเอาทำไมหลวงพ่อมาแล้วมาบริษัทนี้แล้วทำไมพวกเรายังทุกข์อยู่มันไม่ได้อยู่ที่ว่าหลวงพ่อมาหรือไม่มาอยู่ที่ว่าเราปฏิบัติต่อไหม เพราะฉะนั้นวันนี้ทางทาง คุณโจทางคุณจีนเนี่ยได้ นิมนต์หลวงพ่อหลวงลุงมาแล้วเนี่ยถือว่าเป็นความโชคดีของพวกเรานะคะเพราะว่าพี่เนี่ยก็ได้มีโอกาสเดินทางแล้วก็ได้มีโอกาสนิมนต์หลวงพ่อไปที่รัสเซียที่อื่นด้วยอย่างเงี้ยนะคะ ก็พบว่าคนทั้งหลายในโลกนี้รอธรรมะนี้คือเขาดีใจมากอะเหมือนกับว่า นักศึกษาขนาดอายุสิบเจ็ด สิบแปดเนี่ยนะเสียงดังๆคุยกันเนี่ยแต่พอปฏิบัตินี่เงียบกริบเลยนะคะและพอเสร็จแล้วเนี่ยก็เข้ามาเพื่อที่แบบหลวงพ่อแจกข้อมือ เพื่อให้เขาเหมือนกับว่าเอาเป็นข้อมือที่หลวงพ่อใส่กระแสเหมือนกับเชื่อมต่อแบบกระแสของหลวงพ่อไว้ให้เพื่อให้เป็นเครื่องเตือนเห็นแล้วจะได้ฝึกเงี้ย เขาก็เข้ามาต่อคิวกันเราก็ไม่นึกว่าฝรั่งจะแบบอยากได้ของแบบนี้อย่างเงี้ยค่ะจริงๆคือที่เขาอยากได้เพราะเขาบอกว่านี่คือวิชาชีวิต เขาอะไม่ใช่ว่าเป็นนักศึกษาแล้วจะต้องเรียนนะเขาบอกว่านี่คือวิชาที่คนทำงานหรือคนในโลกนี้จะต้องเรียนเพราะว่าทุกคนอยากมีความสุขข้างในอยู่แล้วเพราะว่าสุขข้างนอกเนี่ย มันก็มีมั่งไม่มีมั่งเดี๋ยวทุกข์เดี๋ยวสุขแต่ว่าโลกภายนอกมันหมุนเวียนเยอะแยะแล้วเรื่องราวเสียงต่างๆมันมากมายแต่ขณะที่หลวงพ่อสอนเนี่ยทำไมเสียงที่มีอยู่มันไม่กระทบจิตเขา แสดงว่าถ้าเขาออกไปทำงานแล้วเนี่ยเรื่องวุ่นวายในที่ทำงานหรือในโลกหรือในครอบครัวเขาอะ ก็ไม่กระทบจิตเขาได้เหมือนกันแสดงว่าเขาจะมีความสุขอยู่ได้ท่ามกลางเรื่องราวในครอบครัวในองค์กรหรือว่าในสังคมที่เขาอยู่ ก็นั่นคือสิ่งที่มันพิสูจน์นะคะว่ามันไม่ใช่เรื่องของศาสนาไม่ใช่เรื่องของการที่เรา เอ่อได้เรียนรู้มาแล้วหรือเปล่าแต่ที่สำคัญคือปฏิบัติแล้วอะเราจะปฏิบัติต่อไหม ในเมื่อเรารู้แล้วว่านี่คือสิ่งที่ดีที่สุดขนาดคนต่างชาติยังแสวงหาแต่บางทีเราอะคนไทยบางทีเรา รู้เยอะอะคนนั้นก็พูดอย่างนั้นคนนี้ก็บอกมีอาจารย์นี้คนนี้ก็บอกไปปฏิบัติที่นั่นที่นี่ คือไม่ใช่ว่าสิ่งที่แต่ละ เอ่อแต่ละที่เราไปเรียนมันไม่ดีนะคะแต่ว่าสิ่งที่การปฏิบัติที่เข้าตรงอะค่ะอาจจะสื่อสารได้ไม่เหมือนกันแต่ว่าสิ่งที่หลวงพ่อหลวงลุงให้เราทำวันนี้คือการวิธีไม่ใช่พิธีการแต่เป็นวิธีที่เราปฏิบัติเข้าตรงถึงจิต ตามที่พระพุทธองค์ตรัสไว้นะคะว่าธรรมะทั้งหลายทั้งปวงรวมลงที่จิตถ้าเราฝึกจิตเนี่ยเราก็จะมีความสุขสงบข้างในท่ามกลางเรื่องราวข้างนอกได้นะคะ ก็ อนุโมทนากับทุกๆท่านค่ะกราบขอบคุณหลวงพ่อหลวงลุงค่ะ
อนุโมทนา ถามได้เลยจ้ะ จ้ะ
คือคืออยากถามว่าอ่าเราสามารถส่งกระแสจิตให้ตัวเราเองได้ไหมอะคะเวลาที่เรามีเรื่องไม่สบายใจหรือว่า อะไรก็ตามเราสามารถฝึกจิตเราเพื่อที่ให้มัน ผ่อนคลายได้
ข้างในสงบ
ค่ะประมาณนั้น
เพราะตอนนั้นกำลังวุ่นวายอยู่อย่างนี้ใช่ไหม
อ่า
ทุกข์อยู่
ใช่ค่ะอ่าอันนี้หนูขออนุญาตแจ้งนิดนึงคือเหมือนเราเราเป็นคนป่วยอะค่ะแล้วเหมือนบางทีเราไม่มีสติเราไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ แล้วมันก็เลยอยากอยากอยากทราบวิธีที่ เอ่อ ที่ที่เอ่อ พระอาจารย์สอนหรือหลวงลุงสอนมาวันนี้อะค่ะว่าเราสามารถใช้ควบคุมตัวเองได้บ้างไหม ค่ะเพราะว่าจากที่เราเคยแบบคุยกับใครต่อใครมาก็ตามแต่ อย่างเงี้ยค่ะคือเขาก็จะแบบแนะนำให้เราบอกว่าก็เข้าวัดสิ อย่าคิดมากก็แค่เข้าวัด ไปฟังพระสิเปิดหรือเปิดใน ยูทูบ ฟังพระสวดหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่คือ เราก็ไม่ได้ไม่ได้ที่จะไม่ทำตามเราก็ลองทำค่ะแต่ว่ามันข้างในเรามันไม่ได้สงบ ค่ะข้างในเรามันก็ยังฟุ้งซ่านอยู่เหมือนเดิมมันยัง เป็นอะไรที่ เอ่อเรียกว่าเหมือนมัน เหมือนมันมืดไปหมดเลยอะค่ะคือมันไม่มีแบบ จะเดินไปทางไหนก็คือ มันมืดหมดไม่มีแสงสว่างอะไรอย่างนี้เลยอะค่ะ
อนุโมทนา อันนี้ก็เรียกว่าก็ส่วนหนึ่ง พอ เราฝึกจิตเนี่ย เราฝึกจิตเนี่ย เราก็สามารถแผ่เมตตาได้ เอาง่ายๆ เอาโดยตรงเลยดีกว่า เดี๋ยวให้คุณตาตอบเลยดีกว่า
ค่ะก็ ช่วงที่ฝึกจิตมาประมาณ เอ่อ เกือบ สี่ห้าปีนะคะ
อืม
แล้วก็ ช่วงนั้นเนี่ยจริงๆก่อนหน้าที่จะ ฝึกเนี่ยก่อนหน้าที่มาปฏิบัติกับหลวงพ่อเนี่ยนะคะก็ ธุรกิจก็ดีแล้วเสร็จแล้วก็มีช่วงหนึ่งก็เจอปัญหาทางธุรกิจนะคะ แล้วก็ได้มาปฏิบัติกับหลวงพ่อช่วงนั้นพอดีแต่เป็นช่วงที่ทำธุรกิจเวเนเซียซึ่งมันมีปัญหาเรื่องการก่อสร้างเยอะแล้วโครงการมันเป็นพันล้านนะคะ ทีนี้มันก็เหมือนถ้าเป็นคนทั่วไปก็เรียกว่ามีความทุกข์เยอะแล้วเนาะจากที่เราธุรกิจรุ่งเรืองดีแล้วเราก็มาเจอเหตุการณ์ของการ เอ่อเรียกว่าละหลวมในการบริหารนะคะทำให้อยู่ๆเนี่ยมันมีประเด็นเรื่องของเอ่องานก่อสร้าง แล้วก็ไป พอดีปวดท้องแล้วก็ไปตรวจเจอมะเร็ง นะคะ ตอนนั้นลูกก็ยังเล็ก ถ้าถามว่าลูกสี่คนด้วยนะคะ แล้วก็ธุรกิจก็มีปัญหาด้วย ถ้าถ้าเป็นทั่วๆไปก็เรียกว่าเรามีความทุกข์เยอะทีเดียว แต่ว่าด้วยจังหวะนั้นน่ะเราฝึกจิตมาแล้ว แล้วก็มีความเพียรในการฝึกต่อเนื่องนะคะ คือต่อเนื่องเนี่ยไม่ได้หมายความว่าทำได้ทุกนาทีนะคะ หรือว่าทำได้ทุกลมหายใจ แต่ว่าพอเราเผลอมันจะเห็น มันมันเห็นความคิดนะคะ เวลาเราคิดมากคิดน้อยท้อแท้เนี่ยมันรู้แล้วว่านี่คือความคิดไม่ใช่จิตเราแล้ว เพราะว่าจิตเนี่ยจะอยู่ตรงนี้ ถ้าอะไรที่คิดออกมาปวดหัวกังวลท้อแท้เสียใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นความคิดล้วนๆ ก็ใช้วิธีการสูดลมหายใจเข้ามา เมื่อกี้ถ้าถามว่าแผ่เมตตาให้ตัวเองได้ไหมนะคะ แผ่ได้นะคะ ก็สูดลมหายใจ แล้วก็หายใจออกเบาๆ ที่เรียกว่าผ่อน แล้ว แล้วก็ให้ลมหายใจเนี่ยเขาจะมาค้างอยู่ตรงฐานของจิตเอง ก็คือเราเหมือนเราดึงเราจิตเรากลับมา เหมือนเราปล่อยจิตเราล่องลอยออกไป เอ๊ะ พรุ่งนี้จะยังไง ทำไมเราถึงเป็นอย่างนี้ ทำไมเราถึงเจอเรื่องแบบนี้ ทั้งๆเราปฏิบัติธรรมแล้วอะไรแล้ว คือความคิดมันเวลามันมาแล้วมันจะยาวต่อเนื่อง เหมือนบอกว่าให้มารได้ช่องอ่ะ พอมารมาปุ๊บเขาลากเราไปเป็นกิโลกิโล เราก็ต้องใช้ ใช้สิ่งที่เรามีอยู่แล้วคือลมหายใจนะคะ สูดลมหายใจแล้วก็ดึงน้อมนะคะ ให้จิตเรากลับเข้าฐาน เพราะว่าจิตของเรามีกำลังเหมือนเมื่อกี้ที่เราทดสอบ แล้วมันเป็นกำลังของเมตตาของปัญญา ปัญญาก็คือการที่เราเหมือนเห็นความจริงว่าเรื่องอย่างเงี้ยเราจะแก้ปัญหายังไง เราจะลำดับยังไง เราจะสุขสงบเหมือนเดิมที่เป็นจิตแท้ของเรายังไงนะคะ ฉะนั้นในช่วงที่รับการรักษาเนี่ยก็มันด้วยความที่พอเราฝึกแล้วอะค่ะ เรา มันจะไม่จิตมั่นคงแล้วเนี่ย มันจะไม่กังวลกับเรื่อง พอหมอบอกว่าเราเป็นมะเร็งเนี่ย คือเรายังไม่รู้ ไม่รู้สึกตัว ยัง ยังไม่รู้สึกตัวด้วยซ้ำว่าเราตกใจหรือไม่ตกใจ คือมันเฉยๆนะคะ แล้วเราก็สนทนากับหมอต่อ เพราะว่าหลวงพ่อจะบอกเสมอว่าไปไหนอะให้บอกต่อคนอื่นด้วยนะ ซึ่งเราอะเห็นมาแล้วว่าการที่เราสามารถอยู่กับความทุกข์ต่างๆ เรื่องราวต่างๆได้โดยที่มีความสุขสงบข้างในเนี่ย มันมีประโยชน์จริงๆ แล้วมันได้ประโยชน์มาก แล้วเราเห็นความเมตตาของหลวงพ่อหลวงลุง เห็นความ ความเรียกว่าความมีน้ำใจของทีมงานนะคะ ที่เขาคอยมาดูแลโดยที่ เอ่อ มาโดยจิตอาสาอย่างนี้มาแบบมาด้วยกำลัง กำลังใจกำลังจิตที่ดีเนี่ย เราก็ยิ่งรู้สึกว่าเฮ้ยทุกคนเนี่ยเขา เขาให้เราเราก็ต้องให้คนอื่นต่อ นั้นเราก็ไปไหนเราก็จะบอกต่อเรื่อยๆว่าเออฝึกจิตนะอะไรเงี้ย เราก็สนทนากับหมอ มันก็เลยยิ่งทำให้การที่เราได้สนทนาธรรมบ่อยๆนะคะ มันก็เหมือนกับการที่เราแผ่เมตตาให้ตัวเองด้วย เพราะว่ากระแสเนี่ยเมื่อกี้ที่น้องพูดกันอะกระแสเนี่ยมันไปมา เราให้สิ่งไหนไปสิ่งนั้นก็กลับมาเหมือนกัน เมื่อเราให้ความรู้สึกที่ดีไป ถึงแม้เขาจะคิดยังไงกับเราเนี่ย แต่ว่าเราอะมันเหมือนกับมันเหมือนเราได้สิ่งนั้นกลับมาจริงๆอะมันมันอาจจะเหมือนไม่ได้มาก็ได้ แต่ว่าสิ่งที่เขาบางทีเขาโกรธเราหรือเขาไม่พอใจเรา แต่ว่า เอ่ออานิสงส์ที่เราเหมือนแผ่เมตตาไปให้อะมันจะไปสลายความร้อนหรือว่าความโกรธหรือความอะไรที่คนอื่นมีมาให้เรา มันก็เหมือนกับความทุกข์ที่มันเกิดขึ้นจากความคิดเราเนี่ยว่าเอ๊ะเราเป็นโรคนั้นเราจะยังไงเราแบบไหนเราเจอปัญหาอย่างนี้เราจะอะไรเนี่ยมันเยอะแยะมากมายค่ะถ้าเราจะเอาเหตุผลมาลบเหตุผลมันเหมือนเอามาบวกกันมากกว่ามันก็จะเยอะแยะไปหมดเลยค่ะยิ่งคิดเก่งเรื่องต่างๆก็ยิ่งพอกพูนขึ้นแล้วก็จะเริ่มสับสนวุ่นวายมากขึ้นนะคะแต่เราก็จะพยายามใช้ร่างกายเราอะต่อสู้แล้วมันก็จะเหนื่อยล้าไปเรื่อยๆ ทีนี้พอเรา เปลี่ยนจากการไม่ต่อสู้นะคะแต่ไม่ได้หนีนะคะคือกลับเข้ามาที่จิตข้างในแล้วใช้ปัญญาแทนความคิดเนี่ย มันก็ทำให้แม้แต่เราเป็นมะเร็งมันก็ทำมันก็เหมือนกับพอเราพอเราฝึกจิตเรื่อยๆนะคะพอจิตมีกำลังอันเนี้ยมันไม่มันมันไปสลายความกังวลความกลัว คือพี่กล้าพูดอย่างนี้เพราะว่าอย่างที่เล่าให้ฟังว่าลูกก็เด็กปัญหาในงานก็เพิ่งเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายและเป็นปัญหาใหญ่ที่สุดตั้งแต่ทำทำงานมา เกือบสามสิบปี แต่ว่าเราเราเห็นเราเห็นชัดเจนจากตัวเราเองว่าเออเราไม่ตกใจเราไม่กังวลแต่เราไม่ได้ เราไม่ได้มองว่ามันมันไม่เป็นเรื่องนะเรารู้ว่ามันเป็นเป็นประเด็นแต่เราไม่ได้รู้สึกว่าจิตเราอ่ะมันขุ่นมัว เราแค่เห็นความจริงว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะ แล้วก็กิจกรรมในชีวิตก็ทำไปตามปกติเราต้องรักษาเราก็รักษาไปตามปกติแต่ว่าความที่จิตเรามันไม่ไม่ไม่ไปเกาะกับเรื่องราวเนี่ยมันทำให้ข้อดีที่เกิดขึ้นก็คือหนึ่ง เราไม่ทุกข์พอเราไม่ทุกข์ปุ๊บมันเหมือนกับความสมดุลในร่างกายมันมันมันเกิดขึ้นง่ายมันก็ทำให้การรักษาง่ายขึ้นนะคะ มันก็ทำให้เอ่อมะเร็งเนี่ยมัน พี่พี่ไปตรวจมะเร็งหลังจากนั้นนะคะประมาณเดือนสองเดือนเองก็ไม่มีค่ามะเร็งแล้วนะคะแล้วก็ คนในครอบครัวก็ไม่เป็นมะเร็งแบบเราด้วยบางคนเนี่ยบางครอบครัวนะคะเป็นมะเร็งคนหนึ่งเหมือนเป็นทั้งบ้านเหมือนเป็นทั้งบริษัทเพราะว่าคนในบริษัทก็จะตกอกตกใจใช่ไหมคะคนในบ้านก็จะเสียขวัญกันหมดเพราะว่าโอ๊ยแม่จะอยู่ไหมจะเป็นยังไงแล้วใครจะดูแลอะไรอย่างเงี้ยนี่คือกลายเป็นว่าในบ้านไม่ได้รู้สึกว่าเราเป็นมะเร็งเพราะเราอะไม่รู้สึกว่าเราเป็นฉะนั้นถ้าเราไม่ได้รู้สึกว่าเราป่วยแต่แต่การที่ไม่รู้สึกไม่ใช่การคิดเอาเองนะคะว่าอ๋อมะเร็งเป็นเพื่อนฉันฉันเป็นเพื่อนมะเร็งไม่ใช่นะคะแต่ว่าเราเข้าที่จิตข้างในปุ๊บเนี่ยไอ้ความที่มันจะคิดว่า แม้แต่คิดบวกมันก็ไม่คิดนะคือถ้าคิดบวกเนี่ยสักพักเราก็จะคิดลบได้ มันมันจะคิดได้แป๊บเดียวเช่นเออเฮ้ยมันก็เป็นอย่างนี้เองคนอื่นก็เป็นนะเดี๋ยวเขาก็หายได้คือถ้าใช้ความคิดนะคะมันแป๊บเดียวและสักพักเราก็จะกังวลใหม่อาจจะกังวลหนักกว่าเดิมแต่การที่พี่สามารถดับความกังวลได้ไม่ใช่เพราะใช้ความคิดบวกแต่ว่าใช้การเข้าถึงจิตก็คืออย่างเมื่อกี้ที่เราปฏิบัตินะคะแต่อย่างที่บอกว่าเราอาจจะไม่ต้องทำมืออย่างนี้ก็ได้แต่ว่าถ้าก่อนนอนเรามีเวลาเราทดลองทำก็ได้จริงๆแม้แต่พี่แต่ปีที่สิบห้าแล้วเนี่ยบางทีก็ยังทำอยู่บ้างนะเพราะว่าเราไม่ประมาทเนื่องจากว่าเรื่องราวภายนอกอะมันเยอะดังนั้นถ้าเรา เราจะรอว่าให้มีเรื่องแล้วค่อยมาปฏิบัติเนี่ยบางทีมันไม่ทันแต่ถ้าเราปฏิบัติไว้เนืองๆมันเหมือนกับเราปิดประตูนะคะของการที่จะให้ความคิดมันเข้ามามันก็ทำให้เราอยู่กับปัญญาข้างในฉะนั้นปัญญาข้างในเนี่ยมันเหมือนกับที่บางทีเรา เราแวบเราปิ๊งเรื่องนั้นเรื่องนี้ขึ้นมาอันนั้นแหละค่ะคือปัญญาข้างในแต่มันมักไม่ค่อยมีเหตุผลรองรับเหมือนสมมติว่ามีคนมา เข้ามาคุยกับเราเนี่ยบางทีความรู้สึกแรกเราบอกมัน ไม่น่าให้ยืมเงินเลยนะคนเนี้ยแต่เขาพอเขาพูดนู่นพูดนี่เราก็เออว่ะเมื่อกี้เราคิดไปเองจริงๆเขาน่าสงสารนะนี่แต่พอให้ยืมเงินไปส่วนใหญ่เราไม่ค่อยได้คืนใช่ไหม <laughs> เพราะว่าเราไม่ค่อยเชื่อสิ่งที่มันแวบขึ้นมานะคะไอ้แวบเนี้ยค่ะมันคือปัญญาข้างในช่วงที่เราอ่ะเหมือน ว่างๆเช่นช่วงที่เราอาบน้ำช่วงที่เราขับรถช่วงที่เราใกล้ๆจะหลับเนี่ยจิตเขาเคลื่อนเข้าฐานโดยที่เราเหมือนกับจริงๆเราฝึกโดยไม่รู้ตัวเพราะตอนจะหลับเราจะเหมือนกับเอ้ยไม่เอาอะไรแล้ว ช่วงไม่เอาอะไรแล้วนี่แหละค่ะจิตเขาจะเคลื่อนเข้าฐาน นะคะเราเลยเหมือนอยู่ๆนึกอะไรออกอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอเราตื่นขึ้นมาถ้าเราไม่จดไว้เราก็จะลืม หรือตอนเราอาบน้ำอย่างเงี้ยอาบน้ำอาจจะสิ่งที่แก้ปัญหาไม่ได้หรือนึกอะไรไม่ออกมันเหมือนแวบขึ้นมาได้ตอนอาบน้ำเพราะว่าช่วงนั้นน่ะเหมือนจิตเราผ่อนคลายช่วงผ่อนคลายค่ะจิตเขาเคลื่อนเข้าฐานมันเลยเกิดการผ่อนคลายแต่เราไม่รู้วิธีการว่าจะให้มันเป็นแบบตอนอาบน้ำเป็นเหมือนก่อนนอนทำยังไงนะคะวันนี้ก็ที่หลวงพ่อหลวงลุงมาแนะนำก็คือวิธีการนะคะซึ่งที่พี่ก็เล่าให้ฟังว่าวิธีการที่ง่ายๆคือสูดลมหายใจให้บ่อยไว้ เพราะเรามีลมหายใจอยู่แล้วนะคะเราก็ใช้ของฟรีนี่แหละค่ะให้มันเกิดประโยชน์นะคะแล้วทำให้เราเข้าถึงจิตภายในได้ง่ายเหมือนใช้ลมหายใจน้อมจิตเราไม่รู้ลอยไปไหนเอากลับมาก่อน นะคะเราไม่ต้องรู้ก็ได้ว่าขณะนี้คิดหรือไม่คิดเพราะว่ายิ่งเราพยายามจะไปรู้มันก็เหมือนเราคิดซ้อนคิดน่ะนะคะแต่ให้เราเหมือนทำไปเลยค่ะ สูดลมหายใจผ่อนลงมาถึงไม่ได้อะไรเราก็ได้ออกซิเจนนะคะกลับเข้ามาข้างในเรื่อยๆนะคะทีนี้เราจะสังเกตเห็นแล้วเออตกลงวันๆนึงเราเกือบจะลืมหายใจลึกๆแล้วเพราะฉะนั้นเราก็ใช้ลมหายใจสูดลมหายใจเบาๆลองทำนะคะแล้วก็ผ่อนลงมาเบาๆพอก่อนนอนนะคะเมื่อกี้ที่ถามว่าแผ่เมตตาให้ตัวเองได้ไหมนะคะมี YouTube หนึ่งที่เมื่อเช้าส่งเข้าไปในกลุ่มนะคะเดี๋ยวยังไงจะส่งต่อให้น้องเจี๊ยบเนาะ ที่ที่หลวงลุงสอนเรื่องของการตื่นมาตอนเช้าเนี่ยให้เราทำบุญตอนเช้าโดยที่ยังไม่ต้องไปวัดก็คือยังไม่ต้องรีบลืมตาให้เราสูดลมหายใจ ผ่อนลงมาเบาๆอาจจะเอามือแตะไว้ก็ได้นะคะมือหนึ่งก็หงายไว้นะคะแตะไว้หงายไว้เพื่อให้กระแสมันปึ๊บปึ๊บปึ๊บเหมือนเราได้แผ่เมตตาแล้วก็ ให้ข้าพเจ้าแล้วก็เอ่ยชื่อนามสกุลมีความสุขมีพระธรรมนำทาง นะเทวดาที่อยู่รอบๆกายอนุโมทนาในการที่เราได้ปฏิบัติธรรมเข้าถึงจิตภายใน เนี่ยพ่อแม่มีความสุขนะคะเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายให้มีส่วนได้รับให้มีความสุขอย่างเงี้ยคือสั้นๆก็ได้ยาวๆก็ได้แล้วแต่ที่เรารู้สึกได้ในวันนั้นๆอันนี้ก็เหมือนเราได้ทำบุญทุกวันนะคะหรือเราทำอะไรก็แล้วแต่เพื่อนอาจจะทำให้เราไม่พอใจ เราก็อโหสิให้มีความสุขนะ แค่นี้ก็ได้ทำบุญแล้ว คือการให้อภัยก็คือการทำบุญที่ยิ่งใหญ่อย่างหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นเราเนี่ยสามารถหาโอกาสทำบุญได้ทั้งวัน ฉะนั้นใครมากวนใจเราหรือผู้ที่ไม่สบายใจให้เรานึกว่าอ๋อฉันได้มีโอกาสทำบุญนะคะ โดยที่ไม่ต้องไปวัด โดยที่ไม่ต้องใช้เงิน เราก็จะรู้สึกว่าเราอยู่อย่างผู้มีบุญท่ามกลางการใช้ชีวิตทั่วๆไปเหมือนคนอื่น แต่เราเนี่ยมีบุญเพราะเราได้ทำบุญได้ตลอดเวลา ไม่ว่าจะกับคนที่พูดดีหรือพูดไม่ดี ไม่ว่าจะกับสถานการณ์ไหน ไม่ว่าเราจะป่วยหรือไม่ป่วยนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องราวอะค่ะ ความเจ็บป่วย ปัญหาที่เกิดขึ้นกับครอบครัวกับเราหรือธุรกิจน่ะ มันเกิดขึ้นได้กับทุกคนและทุกครอบครัวกับทุกที่ แต่ว่าการที่เราจะได้ฝึกจิตเนี่ยน้อยค่ะ ที่พี่เดินทางไปทั่วโลกเนี่ยนะ คือพี่ว่าไม่เกินร้อยละหนึ่งคนที่จะได้มีโอกาสได้ฝึกจิต แต่คนที่จะฝึกต่อเนื่องนะพี่ว่าน้อยกว่าจุดศูนย์หนึ่ง <laughs> เพราะว่ามันง่ายนะคะ พี่เคยคุยกับลูกชายนะคะ พี่ถามว่า ทำไมลูกคุยกับพระแป๊บเดียวบอกรู้เรื่องแล้ว เขาก็บอกว่าก็เรื่องมันง่ายเหรอ แล้วทำไมหม่าม้าคุยตั้งนาน ก็มันง่ายไงหม่าม้า ผู้ใหญ่ก็เลยชอบมองข้าม ต้องเตือนกันบ่อยๆ <laughs> เขาพูดอย่างเงี้ย คือเขาว่าเด็กไง เขาก็เลยแบบง่ายก็เอาง่ายก็ง่ายง่ายก็ทำเลยสิ อย่างเงี้ย แต่เราอะผู้ใหญ่ เราเออฉันมีเรื่องนู้นเรื่องนี้อีก ทั้งๆที่เราก็ลืมไปว่า เอ้าการฝึกจิตมันไม่เกี่ยวกับเรื่องนี่ มันแค่อยู่กับน้อมลมหายใจกลับเข้ามาน้อมจิตเข้าฐานแค่นั้นเอง แล้วก็ระลึกไว้เรื่อยๆ ทีนี้มันหลุดได้อยู่แล้ว พอหลุดเราก็ใช้ลมหายใจเนี่ยค่ะ น้อมกลับเข้ามาใหม่ค่ะ ก็คือสรุปสั้นๆ คือฝึกเรื่อยๆ แล้วก็ไม่ประมาท แล้วก็ให้รู้ว่าเนี่ยคือของฟรีที่มีค่าที่สุด แล้วสิ่งที่เราทำทั้งหมดเนี่ยมันเอาติดตัวเราไปไม่ได้นะคะ เสบียงบุญเท่านั้นที่เราจะเอาติดตัวไปได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราทำงานอย่างผู้มีบุญเนี่ยเหมือนไม่ใช่ได้แค่เงินเดือนนะ เราได้สั่งสมบุญไปทุกวันทุกวัน แล้วสิ่งนี้ค่ะมันจะมันก็เหมือนเงินในธนาคารนะคะ เมื่อเราจากโลกนี้ไปหรือบางครั้งในขณะที่อยู่โลกนี้มันเหมือนเราถอนมาใช้ทัน ที่เขาเรียกว่าเอ้ยทำไมคนนี้ เอ่อเขาเรียกว่ารอดอย่างอัศจรรย์ มีโชคอย่างอัศจรรย์อย่างเงี้ย มันเหมือนกับมันถึงเวลาพอดีนะคะ อันนี้ก็ไม่พูดยาวนะเรื่องนี้เอาเรื่องฝึกจิตง่ายๆนี้ก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ
อนุโมทนา